ติดที่ยังดาวอยู่เลยนะ
คณะกรรมการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ เด็กชายภูผามะเกียรติศรีอายุ 5 ขวบโรงเรียน
มองกล้องนี้นะคะ พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
ความสามารถพิเศษกล้าแสดงออกรำไทยและก็เต้นรำครับ
กล้องหน้าลงหน่อยครับ
มองกล้องนี้นะคะ พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
นคร ความสามารถพิเศษนักกีฬาบาสเกตบอล กีฬาฟุตซอล และก็กีฬารักบี้
ค่ะมองกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม โอเคไหมคะ
จากทายิกาวาสจังหวัดปทุมธานี สภาเด็กและเยาวชนกล้าแสดงออกครับ
ค่ะกลับมองกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม ค่ะโอเคค่ะ
มหานคร เต้น cover dance ครับ เก่งเต้นครับ
มองกล้องนี้นะคะยิ้มนะคะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะโอเคค่ะ ค่ะหนึ่งสองสาม
วัดมกุฏกษัตริย์กรุงเทพมหานคร เรียนดีและก็เป็นนักกิจกรรมครับ
ค่ะมองกล้องนะคะหนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
นนทบุรีปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีมีทักษะด้านกีฬาครับ
กล้องนี้นะคะโอเคค่ะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
โรงเรียนชลประทานสงเคราะห์จังหวัดนนทบุรี นักกีฬา
ค่ะกล้องนี้นะคะ
กรีฑาและก็ตัวแทนจังหวัด
พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
นนทบุรีด้วยครับ
โอเคค่ะ
มีนบุรี อายุ 12 ปี โรงเรียนวัดกลางเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
กล้องนี้นะคะพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
กล้าแสดงออกมีทักษะด้านงานประดิษฐ์และเป็นนักกีฬาพัชชี่
โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ
วัดกลางเกร็ดจังหวัดนนทบุรี กล้าแสดงออกมีทักษะการเต้นและงานฝีมือครับ
ค่ะกล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ